วันนี้เราจะมาสำรวจ Minecraft Seed หกหกหก กันว่ามันมีความลับน่ากลัวอะไรซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ เริ่มกันที่ React วิดีโอที่ผู้ติดตามส่งมาลองดูหน่อยสิ เดี๋ยวนะ รอแป๊บนะ โอเค ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรแปลกๆ เอ๊ะ มีปล่องไฟที่บ้านหลังนั้นด้วยเหรอเนี่ยกอคลิปกลับไปก่อนสิโอ้นั่นไง ปล่องไฟที่บ้านหลังนั้นเห็นกันไหมนะ มันสูงกว่าปกติ โอเค ผมว่าเธอน่าจะยังไม่รู้ตัว เดินต่อไป เธอเพิ่งลงมา ปล่องไฟเหรอ What? เอ๊ะ โอเค เธอเปิดกล่องแล้ว แล้วจะ แล้วจะไปไหนอะ โอเค ผมว่าเธอน่าจะไปทางนั้น อะไรอะนั่นมันเลขหกไม่ใช่เหรอ ฮะ มันเหมือนเป็นเลขหกเลยอะ อุ้ยอ่ะ โอเค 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 โอเคอ่ะแล้วเธอก็กำลังกลับ โอเค เธอกลับมาแล้ว เธอจะไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเลขหกทำจาก เป็นเลขหกที่ทำจากฟักทอง ดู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 เลขหกนี่ ถ้าผมหยุดก็นั่นไงเลขหกอะ และเธอก็ยังไม่รู้ด้วย โอเค ผมไม่รู้ว่าเธอไปไหน โอเค ทางนั้นคือบ้านที่มีปล่องไฟเนาะ ก็คงงั้นน่ะ ไหนดูสิ ย้อนกลับดีกว่า โอเค แปลกชิบเป๋งเลย เอาละเธอกลับไปอีกแล้วไหนดูสิว่าเธอจะทำอะไรต่อ เธออยู่บนเกาะแล้ว โอเค เอาละเธอกดชิปอะไรเนี่ย เธอเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์เหรอ หกหกหก จริงเหรอเนี่ย ของจริงซะด้วย เอ๊ะอ่า เธอไปไหนของเธอวะเนี่ย แล้วเธอจะบินไปไหนของเธอกันน่ะ โอเค เธอกลับมาโหมดเอาตัวรอดแล้ว คลิกกดปุ่มที่ผมเคยสอนในวิดีโอก่อนๆไง โอเค เจอถ้ำเหรอ โอเค เอ่อเอาละ ไหนดูเธอจะทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นบางอย่าง ผมว่าผมเห็นบางอย่าง ไปตรวจสอบกันเลย ผมมาแล้วเข้าร่วมซีดแล้วเพื่อดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคลาวเดียว่ามันมีจริงไหม ก็จากที่ดูทุกอย่างอยู่ ผมว่าผมจะลองดูด้านบนว่าเกาะนี้คือเกาะหกหกหกและใช่เป็นเกาะทรงหกจริงๆซะด้วย เอาล่ะผมจะเอาไม้มาก่อนนะ ทุกคนก็รู้ว่าผมต้องทดสอบมันในโหมดเอาชีวิตรอด เอาล่ะตัดไม้พวกนี้เพิ่มสักหน่อย จากนั้นก็ไปที่หมู่บ้านร้างกันเลย เรื่องหนึ่งที่แปลกสำหรับผมก็คือทำไมมีโกเลมอยู่ที่หมู่บ้านร้างกันได้ล่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะสปอนเฉพาะที่มีชาวบ้านอยู่อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ จากที่ทุกคนเห็นในวิดีโอของคลาวเดียแล้ว ผมเชื่อทุกอย่างนะ เว้นตอนท้ายที่มันแปลกมากๆเลย คือแบบมันดูเหมือนมีเลขหกอยู่ตรงพื้นหรือว่าอะไรกันแน่ โอเคหยิบมันขึ้นมา และตรงนั้นก็คือปล่องไฟเนาะ ใช่ใช่ในวิดีโอมันดูสูงกว่านี้ แต่พอมาดูมันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ โอเค อย่างแรกที่ผมจะเช็คก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่เธอทำท่านี้ที่มีเลขหกอยู่เยอะๆนะ ตรงพื้นแถวนี้เลย ดูสิดูดูดูจริงด้วย มันมีเลขหกอยู่บนพื้นคุณเห็นหรือเปล่าอ่ะอุ้ยยะอย่างเจ๋งเลยโอเคเลขหกคือของจริงผมว่าเราควรกลับไปที่จุดเริ่มต้นเพื่อไปดูฟักทองเลขหกตรงนั้นโอเคฟักทองเลขหกน่าจะอยู่แถวๆนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด ดูสิดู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 มันเป็นเลขหกที่ทำจากฟักทองละเอาล่ะมันเริ่มมืดแล้วผมว่าผมต้องไปหานอนก่อนจะดีกว่า เตียงครับโอเคผมกำลังนอนรอช่วงเช้าอยู่มาแล้วผมจะเก็บทุกอย่างในนี้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรแปลกตรงไหนแต่มันดันมีโกเลมเหล็กและผมก็อยากเห็นมันอีกอะแบบว่าผมคิดว่าโกเลมเหล็กน่าจะอยู่ในคลิปด้วยนะแต่ดันลืมไปเลยว่าเจ้าตัวนี้มันอยู่ที่ไหนอะโอเคถ้างั้นผมจะไปทางนี้แหละเอ่ออ่าว้าวเอาละเอ้ยเอ้ย โอเคเอ่อน่าจะต้องมีเอ้ย โกเลมเหล็กอยู่ที่นั่นนี่เอาละมาเก็บเจ้าหมอนี่กันเลยแต่ว่าไม่ใช่โกเลมเหล็กแต่เป็นม็อบที่ควร spawn แค่ในหมู่บ้านที่มีชาวบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอดันปรากฏตัวในหมู่บ้านร้างที่ไร้ผู้คนเนี่ยนะเอาละไม่ค่อยมีอะไรให้เอ่อดูหรือว่าทำที่นี่เลยมันเป็นแค่หมู่บ้านร้างบนเกาะแปลกๆใน Seed หกหกหกนะครับสิ่งที่ผมสงสัยก็คือเธอเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็บินขึ้นไปเพื่อดูตัวเลขหกหกหกแต่ว่าผมใช้กล้องบินขึ้นแบบนั้นมันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าคำถามก็คือทำไมเธอถึงไม่มายืนใกล้ๆกับเลขหกตรงนี้เลยล่ะดูดีๆก็ไม่มีอะไรเลยโอเคงั้นมาที่ตรงนี้ที่ตรงจุดนี้เลยนะครับมาดูเผื่อว่ามันจะมีอะไรให้เราเฮฮาได้บ้างหรือเปล่ามันจะมีอะไรเฮไหมเอ่อ ไม่เหรองั้นไอ้เลขหกนี่ก็ไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เอ่อเอ๊ะ รอเดี๋ยวนะ นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามีอะไรแปลกๆไปอ่ะสาบานได้เลยว่าตอนผมมาบล็อกที่เห็นนี่มันคนละสีกันเลยนะครับขอสาบานได้เลยว่ามันเป็นคนละบล็อกกันชัดๆเลยมันคือทรายใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่าทุกคนช่วยย้อนคลิปดูหน่อยจะได้ไหมครับ เอ๊ะ What สาบานได้เลยว่าผมเห็นแสงแฟลชบนหน้าจอแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเอ่อคือผมมองไปทางกล้องอยู่ก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับก็ผมเอ่อแบบว่าน่าจะตาฝาดเดี๋ยวไปต่อกันที่เลขหกต่อไปกันเลยน่าจะทางนี้แหละทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับผมพยายามหามุมเลขหกอยู่ทำไมมันถึงมีถ้ำตรงนั้นหรือว่ามันจะมีอีกกันล่ะนะผมว่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะถึงยังไงก็แค่ถ้ำเอ่อเอาละเอ่อไปที่ถ้ำกันก่อนเลยโอเคผมต้องโดดให้พอดีใช่ไหมนะโอเคผมว่าเธอน่าจะโดดตรงนี้แต่ผมต้องเล็งที่แอ่งน้ำนะครับเอาละจะโดดในสาม สอง หนึ่งดูซิจะเห็นเหมือนเธอไหมนั่นไงเลขหกอยู่ข้างบนเลขหกติดอยู่บนกำแพงโกหกชัดๆเลยรอเดี๋ยวก่อนนะผมขอเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์ก่อนถึงจะไม่ค่อยชอบก็เถอะผมเห็นเลขหกจริงๆนะ มาเออ มันอยู่ไหนอะ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนแล้ว ตรงนี้เหรอ หรือว่าตรงนี้กันอะมันดูเหมือน มันอยู่นี่ใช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 ่มันอยู่นี่เลยขนลุกชะมัดญาติเลย บอกได้เลยว่าผมเห็นนะมันขึ้นมา นั่นเสียงอะไรผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับดังมาจาก Minecraft ดูซิผมจะเข้าไปใน Minecraft ได้ไหม ฮัลโหลเอ๊ะ ไม่มีอะไรใน Minecraft เดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินอะไรสักอย่าง ดังมาจาก Amethyst ด้านบนเดี๋ยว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 รอก่อนนะอะไรวะเนี่ยดู ผมได้ยินเสียงผมต้องรีบขึ้นไปเอาล่ะผมใกล้ถึงแล้ว ผมจะเข้าไปดูด้านใน Amethyst ในสาม สอง หนึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าปริศนานี้จะจบยังไงนะครับคุณต้องไปดูวิดีโอจนจบเลยทีนี้ไปพบกับเรื่องลับต่อไปกันเลยโอเคปริศนาที่สองดูซิว่าเราจะเปลี่ยนขนาดของการเดียนได้ไหมนะครับเราอยู่ในอนุสาวรีย์เอาล่ะนะเอปรากฏว่าคุณทำแบบนี้ได้ในโหมดสร้างสรรค์เท่านั้น เพราะว่าบล็อกพวกนี้มันจะแตกก่อนนะครับ ดูซิเขาทำอะไร โอเค วางไปแล้ว เอาละ แล้วไง อ๋อใช่และไม่นาน ดูเหมือนที่คุกจะขังอะไรสักอย่างเอาไว้เหรอ ใช่ไหม และเขาก็เพิ่งพังส่วนด้านล่างและตอนนี้เขาก็อยู่ในเขตของการเดียนแล้วโอเคตอนนี้เขาแค่ต้องล่อมันเนอะเอาล่ะเขาเริ่มเปิดมาแล้วเปิดทางเข้ามาหมดเลยและตอนนี้เขาก็ว่ายน้ำมาแล้วนะครับเขาใช้แท่นวางทั่งตีเหล็ก โอเคอันนี้คือสีขาวนะครับแบบเขาพยายามทำอะไรกันแน่ ที่เขาปาไปจะช่วยให้มันโต หรือยังไง ดูสิ ผมต้องรีบเข้าไปทดสอบด้วยตัวเองแล้วนี่มันตัวโตขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถามจริงดิมาลองดูกันเลย มาดูกันว่าพิธีกรรมนี้ได้ผลหรือเปล่าแน่นอนว่าพิธีกรรมนี้ใช้ได้เฉพาะในโหมดสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับเพราะจากที่ผมรู้มาคุณทำลายบล็อกในโหมดเอาชีวิตรอดไม่ได้เอ่อนอกจากคุณจะมี mod บางอย่าง mod บางอย่างที่ทำได้จากที่ผมรู้นะไม่เออก็ใช่พิธีกรรมก็แปลกดีผมจะลองทำด้วยวิธีที่ดีที่สุดให้เหมือนกับคลิปแบบเป๊ะๆเลยนะครับโอเคเริ่มด้วยแบบนี้แล้วก็แบบนี้ผมยังไม่ได้อยู่ในวิหารเดียวกันเลยนะไม่ใช่ seed เดียวกันแถมเอ่อไม่ใช่วิหารเดียวกันซะด้วยผมแค่อยากเช็คฮัลโหลเอ่อว่าไงช่วยออกมาหน่อยจะได้ไหมเนี่ย เอามาสักทีไม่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 ใช่ทางนั้นเอ่อด้านบนว่ายมานี่มาเออใช่มาหาฉันเลยค่อยๆมาเล่นใหญ่เกินไปแล้วมันว่ายขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาสิ ทำไมมันถึงไม่ขึ้นมาเฮ้ยพวกนี้มันยากกว่าพิธีกรรมจริงๆซะอีกนะเนี่ยทำไมมันยากขนาดนั้นน่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคมันอยู่ด้านบนทีนี้ก็ปิดทางได้เลยเอาล่ะเยี่ยมยอดได้ตัวแล้วทีนี้ผมแค่ต้องให้เจ้านี่กับมันตอนที่มันมองผมใช่ไหมล่ะเนี่ยโอเคในสาม สอง หนึ่งเอ๊ะ ฉันไม่หล่อหรือไงผมว่ามันต้องใช้ตอนที่มันมองหน้าผมแต่ไหนดูสิเอาล่ะตอนนี้แหละสาม สอง หนึ่งบูม เดี๋ยวนะมันไม่ได้ผลใช่ไหมเนี่ยฮะอะไรกันเนี่ย ดูสิ ไม่น่ารอเดี๋ยว ไอ ไอซ์ ไม่เหรอ มันไม่ได้ผล ทำไมถึงไม่ได้ผลกันล่ะเนี่ย คือทุกคนเหมือนว่าปริศนานี้จะยังใช้ไม่ได้แฮะ เอาล่ะ งั้นตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูปริศนาที่สามกันแล้วนะครับ อุ้ย ดานิโต้ เอ็ม ซี เอิมเอาล่ะรอผมแป๊บหนึ่งนะ อย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นก็คือเมื่อตอนที่เขาเปิด intro มันมีปล่องไฟรูปกางเขน เอ่อ โอเค ของแปลกๆ โอเค บล็อกหญ้าแห้ง ดูเหมือนว่าบล็อกหญ้าแห้งนี้จะทำมาจากกางเขนเลยนะครับ ผมจะดูวิดีโอต่อ โอเค ผมชอบนะ เนื้อเอาจริงดิ เอ่อ ใช่แถวนี้ไม่มีอะไรแปลก มันมีหนังสือในช่องเก็บของ โอเค เอ่อ เอ่อ ใช่หญ้าแห้งอีกแล้ว โอเค ไหนดูซิ เอ๊ะอย่าบอกนะ เงารูปกางเขนเหรอ ไม่ นั่นมันเงา ฮะ แต่ อะไรอ่ะ โอเค เอ่อ หมู่บ้านดูจะมั่นคง มันก็ยังดูปกติดีอยู่นะครับ เท่าที่ผมเห็นอ่ะนะ โอเค ตรงเข้าบ้านทุกหลังเลย มันแปลกมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเคยเข้ามาแล้วเหรอ ไม่เหรอ โอเค หลังนี้เปิดอยู่ เฮ้ย ขนมปังรูปกางเขนอีกแล้วเหรอ อะไรกันวะเนี่ย ได้ไง โอเค ตอนนี้เขากดชิฟ โอเค ให้ตายสิ ตอนนี้มันแปลกเกินไปแล้ว ผมไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย นั่นกล่องนี่ ในบ่อน้ำอะ อะไรอะดูสิ หนังสืออีกเล่ม โอเค เขาวางที่แท่นแล้ว ดูซิจะได้อะไร กางเขนนี่หว่าทำจากกางเขนเหรอ มันดูเหมือนกับ เฮ้ย บางอย่างตรงนั้น อะไรอะดาโนโบนิโตถูกกางเขนฆ่า ไปดูที่ seed นั่นกันเดี๋ยวนี้เลย และในตอนนี้เราก็อยู่ที่ seed กันแล้วนะครับ ดูซินั่นไงหมู่บ้านน่ะ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าถูกที่แล้ว เพราะจากวิดีโอที่เรา react กับปล่องไฟลักษณะเป็นกางเขน ใช่เราอยู่ในหมู่บ้านแล้วล่ะ โอเค เอาอู้บ่อน้ำมี item เขาอยู่ไหม ดูซิว้าว ของที่ตกอยู่ของเขานี่ ไม่นะผู้ติดตามของดาโน่ ดูสิ โอเค มันมีหนังสือพวกนี้กองอยู่ ดูสิมันมีหญ้าแห้งรูปกางเขนด้วย เห็นมาแล้วคนที่มาอยู่ก่อนอยู่ไหนอ่ะ ข้างบนชื่อมีกางเขนอยู่ โอเค มาเก็บหญ้าแห้งกางเขนพวกนี้กันจะได้มีอาหารกินนะครับฆ่าโกเลมเหล็กด้วย และสำรวจทั้ง seed เลย ตามที่คุณเห็นทั้งหมดอยู่ในโหมดเอาตัวรอด ว่าไงโกเลมเหล็กว่ายังไงไอ้น้องชาย โอเค ผมหวดมันแล้ว มันกำลัง โอ้โลกนี้อยู่ในโหมดสงบ โอเค แกโดนฉันแล้ว โอ้ว้าว ดูที่รูยักษ์นั่นสิโอ้ฮะเอาอะไรอะอะไรอะบ้าชะมัดเลย เอ่อ นี่เป็นบ้านที่มีกล่องบวกกับขนมปังลักษณะกางเขนนะ ก็คงงั้น โอเค เราจะทำขนมปัง ผมมีเหล็กอยู่สี่ ผมกำลังจะทำ เอ่อ เสียมน่ะ นี่ไงล่ะ โอเค โอเคเออหนังสือเล่มไหนแล้วนะเอานี่ไงเล่มนี้มีกางเขนที่ทำจากกางเขนล่ะและแค่หน้าเดียวแถมยังมีหนังสืออีกเล่มในกระเป๋าเล่มนี้โล่งเอาล่ะโยนมันทิ้งไปว่าไงเจ้านักเทรดเอ่อไปสำรวจกันเลยสักที่หนึ่งเนี่ยแหละผมว่าผมจะเข้าไปที่ถ้ำตรงนั้นนะมันดูค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ว่าลามาต้องอยู่กับนักเทรดของเหรอ ฮัลโหล ก็อย่างที่บอกไม่ใช่ว่าลามาต้องอยู่กับนักเทรดของเหรอผมเพิ่งพูดกับเขาไปเองอะอะไรอะ ไงก็ช่างเหอะโอเคตอนนี้ผมเลยอยากเข้าไปในบ้านปล่องกางเขนเอามากๆเลยนะครับเอ่อ ใช่ ไม่ในนี้เอ่อมีแค่เตาผิงเองอะถ้าอย่างนั้นผมจะใช้คบเพลิงนะครับแล้วออกไปด้านนอกกันไปสำรวจอะไรยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพืชผลหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายที่ผมยังไม่เคยมาโอเคอันนั้นแหละและอีกอันด้วยผมจะได้เข้าไปด้านในโอเคพืชผลก่อน เอ๊ะเอ๊ะน้ำที่เป็นกางเขนเหรอผมว่าผมจะลองมองมันจากมุมสูงดูนะครับแต่ใช่มันเป็นกางเขนซึ่งมันไม่ได้อยู่ในคลิปเออผมกำลังขึ้นไปหลังสุดท้ายแล้วหลังนี้มันมีเพียงชาวบ้านแค่คนเดียวเองที่น่าสงสัยนะครับโอเคมาดูกันชาวบ้านโอ้อะไรเนี่ย อะไร หน้าต่างเป็นกางเขนอีกแล้วเหรอ กล่องนี่มีรูปของหนังสืออยู่คุณลองดูนี่สิโอเคปริศนากางเขนว่ากันว่ากางเขนนี้เป็นของหมู่บ้านซึ่งซ่อนของบางอย่างเอาไว้เมื่อนานมาแล้วมีคนพบรูปนี้แล้วใช้ปฏิปต่อด้วยกัน อะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเล่มและกางเขนและตอนนี้ผมมีหกเล่มแล้วบ้าเอ้ยบางทีผมต้องใช้เล่มนั้นอันที่ผมเพิ่งโยนทิ้งไปโอ้ บางอย่างผมอาจต้องใช้อันที่ผมโยนทิ้งไปแล้วเออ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 รอแป๊บนะ โอเคอยู่นั่นไงไม่ไอเทมที่ผมโยนไปไม่มีอะไรเขียนเอาไว้เลยแต่มันอาจจะยังมีประโยชน์อยู่โอเคผมจะสำรวจดูนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับกางเขนอะไรที่หนังสือเขียนถึงกันน่ะ ดูสิข้างล่างดูสิแล้วรูนั่นน่ะไหนดูผมอยากเห็นรูนั่นชัดๆเลยอ่ะ <gasps> มันคือกางเขนยักษ์อย่างนั้นเหรอ What เอาละเออผมต้องลงไป ด้านล่างแต่มันไม่มีน้ำเลยเอาละตรงนี้น่าจะเป็นใช่ตรงนี้มีน้ำอ่ะเออ ฮะ แต่ ผมว่าคงไปไม่ถึงหรอกโอเคผมจะสร้างสะพานผมจะกระโดดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกแกแกโอ้บ้านะนั่นเขานั่นเขา คนนั้นไงคนนั้นไงเฮ้ยมีกางเขนตรงนี้ด้วยเหรอมีบ้านตรงนี้ด้วยอะไรวะเนี่ยโอเคในรูป ในรูปมันบอกมีสถานที่ในหนังสือด้วยนะครับ ไหนดูซิในหนึ่งสอง สาม อ่าผมควรจะวางมันแบบนี้เหรอเนี่ยเอ่อก็คงงั้นแหละโอเคคงต้องใช้สักสามเอ่อไปทางไหนต่อดีเอาล่ะผมว่าจะไปที่บ้านก่อนแต่ผมเห็นคนอยู่ตรงนั้นนี่สาบานได้เลยอะไรอ่ะเหมือนผมคุยกับแชทได้เลย เฮ้ย พวกไม่ใช่ว่าลาวา spawn แปลกๆอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันไม่กระจายและเพชรนี่ด้วยเหมือนกางเขนอีกแล้ว เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยเพชรที่เหมือนเป็นกางเขนวางแล้วแต่ โอเคผมกำลังไปที่บ้านโอเคอ่าบ้านมันอยู่ที่นี่เฉยเลยอย่าง ดูสิ เออ อะไรวะเนี่ย What กางเขนเต็มไปหมดเลย แต่ เฮ้ยนั่นหนังสือแต่ไหนดูซิหนังสือเขียนว่ายังไงบ้างกางเขนอีกอันเหรอ โอเค กางเขนอีกอันในหนังสือเออเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้พวกมีม็อบโคตรเยอะเลยว้าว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 เอาจริงดิเอ่อฮัลโหลมันผิดกฎหมายนะเฮ้ย แล้วนี่ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้มันเพิ่งพังรองเท้าบูทผมโอ้พระเจ้าโอเคผมว่าผมจะลองอะไรหน่อยโอเคเอาล่ะนะ พร้อมหรือยังเผาพวกมันกันนี่ไงเผาพวกมันให้เหี้ยนเลยนะครับโอเคผมต้องโอ้ม็อบเต็มไปหมดเลยอ้าวอ้าว อ้าผมต้องตายแน่ไม่มีชุดเกราะสักนิดเลยนะครับดูจำนวนพวกมันสิบ้าบอชะมัดเลยเอาล่ะผมต้องทำรองเท้าแล้วก็ดาบเพชรด้วยนะครับเยี่ยมเลยผมมีหนังสือด้วยนะครับผมจะกระโดดแล้วดูว่าพวกมันจะตามผมมาบ้างไหม พวกมันพยายามข้ามอยู่ไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคผมจะวางหนังสือนี่ไว้นี่ไงล่ะ ใส่ไปเลยใส่ไปแล้วเอาล่ะนะเอ่อผมจะเมินพวกซอมบี้เพราะว่าพวกมันเชื่องช้ามากเลยผมกำลังไปที่เมืองโบราณน่าจะเลือกถูกแล้วเนาะโดเพชรซะหน่อยแล้วกัน โอ้ให้ตาย อ้าไม่นะเพชรฉันโอ้ให้ตายพวกซอมบี้นี่มันบ้าเกินไปแล้วนะครับซอมบี้เยอะเกินไป และ skeleton นั้นโจมตีผมกลางดงมันอีกอะเอาล่ะได้เวลาโดเอาล่ะได้เวลาโดได้เวลาโดแล้วอ้าผมเกือบตายเลยผมกำลังจะทำกางเขนเพชรเอาล่ะวิ่งวิ่งวิ่งโอ้พวกมันอยู่ในวิดีโอที่ผม react และตอนนี้ยังมีไม่ครบเลย challenge สำเร็จแล้วนะโอ้ยงงแท้เลยโอเคขอไปทางนี้ก่อนนะดูสิผมอยู่ในเมืองโบราณด้วยเป็นเมืองโบราณที่แปลกดีนะผมพูดจริงเลยดูสิเออ โอเค ตรงนี้แน่นอนผมต้องไปทางไหนกันแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปตรงนี้เอ่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ละสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคผมจะพังมันตรงนี้เลย จะได้ไม่มี Warden เกิด พังเจ้านี่และเจ้าอันนี้ด้วย โอเคแตกแล้วอะไร อะไร บางอย่างเพิ่งหล่นลงมาจากด้านบน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกางเขนเหรอกางเขนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยหนังสือหนังสือหนังสือที่มีกางเขนอยู่เหรอ <gasps> ได้มาแล้วเหลือแค่เล่มเดียวหรือบางทีหนังสือสองเล่มที่ไม่มีอยู่จริงเออมันไม่มีกางเขนบางทีมันอาจจะไม่ได้ผลนะครับคงพอแค่นี้แล้วนอกจากนี้ผมเจอทีละอันของอันที่เป็นพวกกางเขนโอเควางหนังสือเอาไว้ตรงนี้เลยถ้าทฤษฎีผมขาดไปเล่มหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่รู้เอาละมาปีนขึ้นไปบนนี้กัน อะไรเนี่ย Nether Nether รูปทรงเหมือนกับกางเขนโอเคเดี๋ยวก่อนนะครับผมขอหยิบเพชรขึ้นมาก่อนก็แล้วกันเอาล่ะได้เพชรมาแล้วแล้วฝนก็ตกแล้วด้วยฝนมันตกไม่อยากจะเชื่อเลยเอาล่ะผมจะไปที่ Nether นะครับแต่แบบผมไม่เคยพิสูจน์เรื่องลี้ลับที่แปลกแบบนี้เลยนะผมว่าแม้แต่ผู้ติดตามก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ใน seed แบบไหนกันเอาล่ะลงไปที่ Nether กันเลยรูปทรงกางเขนโอเคเข้าไปแล้วนะโอ้ว้าวอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะป้ายแดงป้ายแดงป้ายเขียวป้ายโอเคผมว่าผมต้องตามสีเขียวไปใช่ไหมเนี่ยโอเคผมว่าต้องเดาว่าต้องเป็นสีเขียว เอาละเอ่อแต่ใครเป็นคนสร้างกันเนี่ย เขาดูตั้งใจสร้างมากเลยนะเนี่ย เอ๊ะมีอะไรเขียนเอาไว้ด้วย ไม้ blaze เจ็ดแท่งเท่ากับผมไม่รู้ว่าคืออะไรโอเคไม้ blaze ต้องการเจ็ดแท่งนะครับ หนึ่ง สองโอเคไปต่อกันเลยโอเคผมเสียเลือดไปมากเลยนะครับเพราะงั้นทำชุดเกราะให้ไวเลยเอาละอีกแท่งผมต้องใช้อีกแค่แท่งเดียว ขออีกแท่งเดียว แท่งเดียวเว้ย โอเคผมว่าผมได้มันมาแล้วนะครับดูสิเจ็ดโอเคพังเจ้านี่เสร็จแล้วก็ออกเลย หนังสือเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ <gasps> กางเขนอีกอันเหรอโอเควิ่ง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 เสร็จแล้วกลับไปที่ประตูมิติเอาละผมได้มาแล้วไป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 เอาละอันนี้ทางทฤษฎีนะเดี๋ยวเหมือนจะมีบางอย่างตรงนั้นในทางทฤษฎีนี่คือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมวางหนังสือเล่มนี้สาม สอง หนึ่งและบูม ฮัลโหล เอ๊ะ อะไรอ่ะ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยมันขยับอยู่เหรอฮัลโหลอะไรอ่ะ แต่ อะไรอ่ะ มันกำลังเผา อ่ะสองเล่มเหรอฮะอ๋อเอาละผมเข้าใจแล้วผู้ติดตามของดาโน่เอ่อมีหนังสือที่ว่างเปล่าและอีกอันก็มีข้อความที่ไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับมีเพียงอันเดียวที่มีกางเขนเท่านั้นโอเคผมขาดไปสองอันเลยผมจะไปที่ทางเข้ามันคือมุมของกางเขนยักษ์ที่ผมยังไม่เจอทีเอ่อดูซิเอ่อเฮ้ยผมเพิ่งเอ่อ เอ๊ะ ผมว่านะ ผมเพิ่งจะเหยียบโดนบางอย่าง อะไรวะเนี่ย อะไร นี่มันกางเขนทรายวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ตรงนี้คือ redstone อะไร อะไรวะเนี่ย กางเขนโคตรเยอะเลย อะไร นี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ยฮัลโหล อะไรกันวะเนี่ย ดูสิ เหมือน Wither ที่เป็นกางเขน เอาล่ะ มันมี โอ้ ชุดเกราะตรงนี้ด้วย แต่ว่าของผมดีกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค ธนูและผมต้องสู้กับ Wither ด้วยนะครับ เอาล่ะ ไปกันเลย ว้าวพ่อหนุ่มว่าไง มันมาแล้ว มาสิว่ามันจะต้องเดือดมากแน่ มันอยู่ตรงนี้ไง เอาล่ะ โดนนี่ โดนนี่ อยากสู้ก็สู้สิ อาวุธฉันดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวผมกินแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง โอเค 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 นี่ไงเล่า โดน โดน critical เอาละมาติด bug แล้ว โดนนี่ เอาสิ เอาสิ critical มันติดแล้ว ผมทำมันติด bug แล้ว นี่ไงโดนซะ กลับบ้านไปนอนซะ ได้แล้วไง ผมชนะ Wither ได้แล้ว ที่เออแล้วเอาไงต่อทีเนี้ยดาว Nether รูปทรงอย่างกับกางเขนเลยนะครับเนี่ย พวกเขาให้หนังสือผม โอเค หนังสืออีกเล่มกลับกันดีกว่า และดาว Nether อย่างกับกางเขนเลย โอเค ผมกลับมาทางนี้แล้ว ทางนี้แน่นอนแต่ผมยังเหมือนขาดอะไรไปอีกสองนะทำไงต่อดีอ่ะ บางทีผมควรวางดาว Nether เอาไว้ตรงนี้ ดูสิในรูปเนี้ยไม่ใช่มันคือหนังสือทั้งหมดเลย ทำไมมันไม่ได้ผลอ่ะ ดูสิ ผมหยิบดาว Nether ขึ้นมาแล้ว เอ่อ เอ่อ ฮัลโหล ผมเพิ่งได้หนังสือมาเหรอแค่แค่นี้เหรอ ฮัลโหล ใครให้ผมมาเนี่ย ฮะ มันเปลี่ยนไปตอนกลางคืน ฮัลโหล มองไม่เห็นอะไรเลย อะไรทำไมมันถึงมืดขนาดเนี้ยเฮ้ เฮ้โอ้กางเขนกำลังปิดเหรอ อะไรอ่ะ ไม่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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กางเขนกำลังปิด ไม่อยากจะเชื่อเลย แค่มันยังไม่กลางคืนทันทีอ้าอ้าผมกำลังตาย บล็อกมันพังไม่ได้เลย ผมพังบล็อกไม่ได้ ไม่ ขอร้องหยุดหยุดหยุดไม่ ไม่ และตอนนี้กลับมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับถ้ำอเมทิสปริศนาแรกกันนะครับ เอ๊ะ ไม่มีอะไรอยู่เลย ฮัลโหล อะไรกันเนี่ย แต่มันเหมือนมีใครเดินอยู่เลย และนี่คือถ้ำ มันจะนำพาไปที่ไหนกัน ฮัลโหล เอ่อ โอเค ผมกำลังจะขุดลงไปด้านนอก ถ้ำนี้จะพาเราไปที่ไหน เพราะว่านี่คือรอยเท้าคนชัดๆเลย อะไรกันเนี่ย เลขหกเหรอ ฮัลโหล นี่มันของจริงเหรอ ทำไมถึงมีเลขหกตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูซี่มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่ามันก็แปลกมากเลยใช่ไหมล่ะครับ เอ่อ ตรงนี้ที่ผมเห็นมีเลขหกอีก แต่เฮ้ย มีหกอีกด้วย มีหกอยู่อีกสามอันเลย แต่นี่มันอะไร เลขหกอย่างนั้นเหรอ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าผมจะโดนเออเออ What ARSEL ถูกสังหารโดยหกหกหกแล้วมันเกิดขึ้นตอนผมเหยียบบล็อกอย่างนั้นเหรอเนี่ย What?